สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ พี ที Healthy Tip กันนะคะ วันนี้จะขอแนะนำเมล็ดฟักทองค่ะ เมล็ดฟักทองก็เป็นธัญพืชชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราซื้อมาแบบสำเร็จรูปค่ะ อบมาเสร็จเลยนะคะ แต่ไม่ได้อบเกลือนะคะ เป็นอบธรรมดา เราไม่ทานไม่กินแบบใส่เกลือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มมันจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ในเมล็ดฟักทองนี้นะคะ มีคุณค่าอาหารสูงค่ะ มีธาตุอาหารใหญ่หลายๆอย่าง เช่น โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็มีวิตามินเคด้วยนะคะ มีธาตุเหล็กด้วยนะคะ นอกจากมีคุณค่าอาหารสูงแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เราจะนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ สิบสอง ประโยชน์ดีๆของเมล็ดฟักทองค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ในเรื่องของเพศชายนะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการบวม ลดอาการอักเสบของต่อมลูกหมากค่ะ จะป้องกันมะเร็งที่ต่อมลูกหมากสำหรับเพศชายได้นะคะ ประโยชน์ข้อที่สองค่ะ ช่วยในเรื่องของดีต่อฮอร์โมนของเพศชาย ดีอย่างไรคะ ก็มีฮอร์โมนที่ไปช่วยในการสร้างสเปิร์มนะคะ สร้าง สร้างสเปิร์มแล้วก็ยังทำให้แข็งแรงค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ดีๆของเพศชายนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ทานได้นะคะ ก็มีประโยชน์ ข้อสามค่ะ มีไฟเบอร์สูงนะคะ ทานเมล็ดฟักทองเนี่ยเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ทานแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ จะลดอาการท้องผูก ซึ่งเป็นผลได้ในระยะยาวเลยค่ะ ทานฟักทอง เมล็ดฟักทองนี่นะคะ ข้อสี่ค่ะ มีโปรตีนสูง มีโปรตีนสูงเนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยทานแล้วมันอิ่ม มันอยู่ท้องใช่ไหมคะ ก็ทานแล้วเราก็จะไม่หิว แล้วก็เหมาะเลย และโปรตีนเนี่ยก็มีมาก ในเมล็ดฟักทอง หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยนะคะ จะมีโปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัมเลยค่ะ เหมาะใช่ไหมคะ เหมาะมากเลย ใครที่มองหาอาหารลดน้ำหนักตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เพราะว่า เอ่อ เมื่อร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพราะว่ามีสารอาหารหลายอย่างอุดมไปด้วยธาตุและสารอาหารต่างๆเนี่ยค่ะ ร่างกายเราแข็งแรง เราก็จะไม่เจ็บป่วยง่าย จะไม่เป็นหวัดง่ายนะคะ ก็จะเป็น เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันได้ทางหนึ่งค่ะ ข้อที่หกนะคะ ช่วยให้นอนหลับฝันดีเลยนะคะ ช่วยให้นอนหลับดี เพราะว่าเขาเนี่ยมีฮอร์โมน มีกรดอะมิโนนะคะ กรดอะมิโนจะไปสร้างสารเซโรโทนินในสมองค่ะ สารตัวนี้ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลาย พอเราผ่อนคลายแล้วเราก็จะหลับลึก หลับสนิท หลับดี ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็จะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเลยค่ะ อันนี้เป็นข้อดีนะคะ ใครที่นอนไม่ค่อยหลับ วิตกกังวลก็หามาทานนะคะ ลองดูนะคะ ข้อที่เจ็ดช่วยบำรุงหัวใจค่ะ ดีต่อระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ เมื่อเลือดไหลเวียนดี หัวใจเราก็ดีนะคะ ร่างกายเราก็จะดีตามมาค่ะ ระบบหัวใจดี อะไรอะไรก็จะดีไปด้วยนะคะ ข้อที่แปดมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ มีกรดไขมันโอเมก้าสาม หก เก้านะคะ เราเคยได้ยินได้ฟังกันไปแล้ว เรื่องไขมันโอเมก้าสาม หก เก้าเนี่ย มันจะไปช่วยในเรื่องของเพิ่มไขมันดีในร่างกาย ลดไขมันไม่ดีนะคะ ขับ ขับไขมันไม่ดีออก แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ข้อที่เก้า มีวิตามิน อี สูงค่ะ ในวิตามิน อี เนี่ยเมื่อรวมกับแมกนีเซียมแล้วเนี่ย ก็จะช่วยส่งเสริมให้ ผมเล็บผิวเนี่ยสวยงาม ช่วยการเจริญเติบโตของเส้นผมค่ะ ผมเราก็จะยาวเร็วขึ้น และแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เล็บก็ดีค่ะ ผิวก็ผิวผิวพรรณนี่ก็จะผ่องใสกระจ่างใสนะคะ ก็วิตามิน อี กับแมกนีเซียมนี่แหละค่ะ ตัวสำคัญเลยค่ะ ข้อที่สิบค่ะ บำรุงกระดูกและข้อค่ะ เพราะว่าเขามีแคลเซียมนะคะ ในแคลเซียมสูงเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของกระดูกข้อและฟันให้แข็งแรงนะคะ กระดูกไม่เปราะง่าย สำหรับผู้สูงวัยถ้าเราไม่มีแคลเซียมนะคะ เราไม่ทานแคลเซียม อาหารที่มีแคลเซียม หรืออะไรอาหารเสริมเนี่ยนะ กระดูกเราอ่อน กระดูกเราเปราะ พอเราหกล้มเนี่ย ก็จะแตกหักง่าย ก็จะเป็นอันตรายนะคะ ในผู้สูงอายุ ส่วนวัยอื่นๆก็ดีนะคะ เราก็ควรจะทานแคลเซียมเข้าไป เพื่อบำรุงกระดูกเราตั้งแต่เยาว์วัย พอเราอายุสูงขึ้น กระดูกเราก็แข็งอ่ะ จะแข็งแรงอ่ะ ก็ไม่แตกไม่หักนะคะ ประโยชน์ข้อต่อไปค่ะ ข้อสิบเอ็ด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ คือว่าเอ่อถ้าควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องห่วงในการเป็นโรคเบาหวานนะคะ ป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ อันนี้คนสมัยนี้นะคะ ยุคนี้ทานอาหารที่มันเป็นอาหารขยะอะค่ะ ที่มันมี ไขมัน ที่มันมีน้ำตาล มีแป้งเยอะ ขนมกรอบแกรบที่เราไปซื้อเป็นซองๆ ที่เราทานประจำเป็นกินเล่นเนี่ยนะคะ มันก็จะไปทำให้เรามีน้ำตาลในเลือดสูง ก็เป็นเบาหวานได้ในเด็กนะคะ ในคนอายุน้อยๆค่ะ จะเห็นว่าสมัยนี้เป็นเบาหวานกันตั้งแต่อายุน้อยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกขนมมาทานเนี่ย เลือกขนมที่ว่ามากินเล่นนั่งว่างๆเคี้ยวเพลินๆนะคะ เลือกเมล็ดฟักทองได้เลยค่ะนะเราก็ทานอิ่มทานอร่อยเหมือนกัน เคี้ยวเพลินเหมือนกัน แถมเราไม่ต้องได้ควบคุมน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ ข้อสิบสองค่ะ ช่วยผู้หญิงวัยทองนะคะ ผู้หญิงวัยทองบางทีก็กระสับกระส่าย เอ่อ ฮอร์โมนเพศ เอ่อ มันกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ ในร่างกาย ก็รู้สึกหงุดหงิด เกิดอาการฟุ้งซ่าน อาการอะไรที่มันไม่ค่อยปกติอะค่ะ ทานเมล็ดฟักทองเลยค่ะ ทานเมล็ดฟักทองก็จะช่วยควบคุมตัวนี้ได้นะคะ ช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดวิตกกังวล แล้วก็จะปรับฮอร์โมน ปรับสมดุลฮอร์โมนได้นะคะ เห็นไหมคะ ตั้ง สิบสอง ข้อที่หามาให้ท่านผู้ชมได้เรียน ได้ ได้รู้นะคะ สาระดีๆของเมล็ดฟักทองนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมีข้อควรระวังเหมือนกันนะ เราอย่ารับประทานมากเกินไป วันหนึ่งแค่ หนึ่งถึงสอง ช้อนพอนะคะ หรือเราจะไปทานรวมกับอย่างอื่น อาหารอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ ไปทำเป็นคุกกี้ ไปทำเป็นสลัดอะไรเงี้ย หรือจะทานเปล่าๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเราทานมากเกินไปบางคนนะคะ อาจจะเกิดผลข้างเคียงในเรื่องของการเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารนะ มากเกินไปก็อาจจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมสาระดีๆ เคล็ดลับสุขภาพ พี ที Healthy Tip ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี มีความสุขกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง พี ที Healthy Tip ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ